ลิ่วชิงทอง ทีมชาติไทย เฉือนมาเลเซีย 10 ตัวหวิว 1-0 ฟุตบอลซีเกม 2025 การแข่งขันฟุตบอลชายซีเกมครั้งที่ 33 รอบรองชนะเลิศทีมชาติไทยพบกับมาเลเซียที่สนามราชมังคลากีฬาสถานเมื่อวันที่ 15 ธันวาคม 2568 ทีมชาติไทยเป็นแชมป์กลุ่ม A และต้องมาพบกับมาเลเซียที่เข้ารอบมาด้วยการเป็นรองแชมป์กลุ่มที่ดีที่สุดจากกลุ่ม B เกมนี้โค้ชวังธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลจัดตัวหลักทั้งยศกรบุรพาที่ยิงไปแล้ว 5 ประตูในทัวร์นาเมนต์นี้พร้อมด้วยธนกฤษโชติเมืองปักและเสกสรรราตรีกัปตันทีม เริ่มเกมมาแค่ 8 นาทีไทยมาได้ฟรีคิกจากจังหวะที่อีคลาสสันรนโดนตัดฟาวล์และเป็นยศกรบุรพาที่ปั่นด้วยขวาเข้าไปให้ทีมชาติไทยนำ 1-0 นาที 12 มาเลเซียมาได้ลุ้นจากบอลยาวและเป็นแดนิสฮาคิมีที่ได้โขกแต่ยังไปตรงตัวของสรวัตรโพสมัน นาที 16 มาเลเซียเหลือผู้เล่น 10 คนหลังนาบินยูซุฟไปโดนใบเหลืองที่ 2 จากจังหวะไปดึงอีคลาสสันรนนาที 28 มาเลเซียได้ลุ้นจากลูกฟรีคิกและเป็นแดนิสไฮคานที่ยิงด้วยซ้ายแต่สรวัตรโพสมันยังปัดออกมาได้ ครึ่งหลังนาที 70 ไทยเกือบได้ประตูที่ 2 จากจังหวะที่ธนกฤษโชติเมืองปักจ่ายให้ยศกรบุรพาแต่ง 2 จังหวะแล้วยิงด้วยซ้ายหลุดกรอบไปนิดเดียว นาที 72 ไทยได้ลุ้นอีกครั้งจากเตะมุมสั้นที่ธนกฤษโชติเมืองปักเปิดให้ยศกรบุรพายิงไปติดเซฟและเตะมุมอีกครั้งเป็นพลเอกมณีกรที่ได้ตั้งป้อมยิงด้วยซ้ายแต่ยังไปติดเซฟ นาที 83 ไทยมาได้ลุ้นอีกครั้งจากจังหวะที่แนวรับมาเลเซียสกัดบอลจากเสกสรรราตรีมาเข้าทางชวันวิทย์แซ่เล้าได้ยิงด้วยซ้ายข้ามคานออกไป ช่วงเวลาที่เหลือไม่มีประตูเพิ่มเติมจบเกมทีมชาติไทยเอาชนะมาเลเซียไป 1-0 เดินหน้าผ่านเข้าสู่รอบชิงเหรียญทองโดยจะพบกับเวียดนามที่ราชมังคลากีฬาสถานในวันที่ 18 ธันวาคม 2568 เวลา 19 นาฬิกา รายชื่อ 11 ตัวจริง สรวัตรโพสมัน ชานนท์ธรรมา ชนพัฒน์บัวพันธ์ เสกสรรราตรี ซี สิทธาบุญล่า ยศกรบุรพา ธนกฤษโชติเมืองปัก ศิรภพวันดี พิชิตชัยเสียรกโทก อีกคลาสสันรน พลเอกมณีกร